สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้เราอยู่ที่ วัดผาตากเสื้อนะครับเรากำลังเดินขึ้นไปจอดรถเมื่อสักครู่นี้นะครับ จอดรถทางนี้เรากำลังเดินขึ้นไป บริเวณ วัดผาตากเสื้อเราจะพาไปดูวิวทิวทัศน์กันนะครับ ว่าจะสวยงามสมคำล่ำลือไหม วัดผาตากเสื้อนี่ก็จะติดฝั่ง ลำน้ำโขงนะครับ หน้าผาตากเสื้อเลี้ยวขวาทางนี้แม่นวัด มันจะมีอีก2จุดหรือเปล่า ที่มี2จุดให้ดูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จุดนี้จุดแรกเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้างบนอีกจุดหนึ่ง นี่ มาดูวิวทิวทัศน์กันนะครับ มาดูวิวทิวทัศน์กัน ลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะสวยงามไหม วัดผาตากเสื้อนะครับอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ใครที่ผ่านไปผ่านมา ก็สามารถแวะมาชมได้มาเที่ยวได้นะครับ วัดผาตากเสื้อ เฮ้ อุ้ยสวยมากเลย <laughs> คุ้มค่าความเหน็ดเหนื่อยครับผม อุ้ยสวยมากนี่ต้องเดี๋ยวต้องไปยืนอยู่ตรงจะงอยนั่น โอ้โหสวยมากครับท่านผู้ชมลุ้นไปพร้อมๆกัน นั่นไง สวยมากๆเลย วัดผาตากเสื้อ สุดยอดแล้วเดี๋ยวเราเดินลงไปที่ ตรงรั้วเลยนะครับ อันตรายนะครับเขาเขียนว่าอันตรายอยู่ตรงนั้น <laughs> นี่ครับ นี่เลย ฝั่งน้ำโขงนะครับ วันนี้ก็อากาศฟ้าสลัวสลัวนิดนึง เนี่ยทำอะไรร่วงอีก <laughs> นี่ครับอันตรายนะครับ ห้ามเข้ามาในบริเวณหน้าผานี้ <laughs> มีเขียนไว้ชัดเจนนะครับ อันตรายถ้าตกลงไปก็คือ ไม่เหลือไม่รอด สวยงามมากครับ อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับ คำว่าวัดผาตากเสื้อเขาบอกว่าเมื่อก่อน ต้องขึ้นมาฝั่งทางหน้าผาหรือทางอะไรสักอย่างนั้นมันยาก ขึ้นมาตรงนี้แล้วเสื้อผ้ามันเปียกเพราะเหงื่อมันออกจะต้องเอาผ้ามาตากที่นี่นะครับนี่คือ คนก่อนๆเขาก็รีวิวไว้แบบนี้นะครับ เอาผ้ามาตากตรงเนี่ยครับตรงผาเนี่ย จนเรียกว่าผาตากเสื้อนะครับ คือมันเหงื่อออกมากจนเสื้อผ้ามันเปียกนะครับ อ่ะโอเคนะครับรีวิวไป